โอเคนะครับก็ฟื้นแล้วนะครับสำหรับเครื่องไฮบริดหม้อแปลงรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ 96 โวลต์ 12 กิโลวัตต์นะครับตอนแรกนึกว่า 10 กิโลวัตต์นะตัวนี้นะครับ 12,000 วัตต์หรือว่า 12 กิโลวัตต์ 96 โวลต์นะครับ นี่นะเครื่องที่ถ่ายให้ดูไป 2-3 วันก่อนนะครับเมื่อวานนี้เองไม่ใช่ 2-3 วันก่อนแม่ลืมนะครับตัวนี้นะค่อนข้างเสียหายหนักนะครับ MOSFET ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 2 16 16 2เป็น32นะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ MOSFET นะ ตอนนี้ก็เครื่องรันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ ขับหม้อแปลงนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะสัญญาณเข้าหม้อแปลงถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับส่วนสัญญาณ output นะครับนี่ก็จะออกมาแบบนี้นี่ sine wave 50 เฮิรตซ์นะครับสวยงามนะครับทดสอบโหลดอยู่ประมาณ100-200 วัตต์นะครับโหลดเบาๆกินกระแสอยู่ประมาณ 4 แอมป์นะครับแรงดัน 99 โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับมีคนอยากดูว่าถ้าไม่มีโหลดเลยนะครับเครื่องนี้จะกินกระแส standby ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวปิดโหลดก่อนนะครับ ลดแรงดัน 96 โวลต์นะครับจะได้เข้าใจตรงกันนี่นะครับแรงดัน 96 โวลต์นะครับกินกระแส standby อยู่ประมาณ 1.9 แอมป์นะครับก็ถือว่ากินกระแส standby เยอะอยู่นะ 1.9 แอมป์ที่ 96 โวลต์ก็ลองไปคูณเป็นวัตต์กันเอาเองนะครับก็เนื่องด้วยนะครับหม้อแปลงมีขนาดใหญ่นะครับเป็นหม้อแปลง C core ขนาดใหญ่มีการ กินกระแส standby ที่สูงอยู่แล้วนะครับเป็นแบบที่ไม่มีแกน inductor ฝั่งขาเข้าของหม้อแปลงด้วยนะครับยิ่งกินกระแสสูงไปใหญ่นะในส่วนของกระแส standby นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเครื่องขนาดใหญ่นะครับยิ่งเครื่องมีขนาดใหญ่กำลังวัตต์เยอะกระแส standby กินเปล่าเนี่ยมันก็ยิ่งจะเยอะตามไปด้วยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมาดูในส่วนของหน้าจอนี่นะครับทำงานปกติ AC out ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ตัวนี้ก็ทำไปเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดูไส้ในนะปิดระบบก่อน ให้ดูระบบด้านในว่าเราทำอะไรกันไปบ้าง นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม ล้างใหม่ทั้งเครื่องเลยทั้งหม้อแปลงทั้งอะไรนะครับทำความสะอาดใหม่หมดทั้งบอร์ดนะครับ บอร์ดเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำ แทบทั้งบอร์ดนะนี่ MOSFET เป็นตัวใหม่ทั้งหมด นะ เรียงเป็นแถวเลยนะครับ 30 กว่าตัวแม่ทำไปได้นะตัวนี้โดนหนักมานะครับตอนนี้ก็ ซ่อมเสร็จนะครับเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยก็พร้อมส่งกลับบ้านนะครับตัวนี้แค่ค่าส่งเนี่ยก็หมดเป็นพันแล้วนะครับ น้ำหนักนะครับน่าจะ 50-60 โลขึ้นนะสำหรับตัวนี้นะหม้อแปลงหนักมากนะครับซึ่งดูแล้วอาจจะน่าจะเป็นทองแดงแท้นะเพราะว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ